สวัสดีครับ ผมนายณภัทร คนธรัตน์กุล ชั้นม.6/1 เลขที่ 3กครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาดูโจทย์เรื่องตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นครับ โดยโจทย์นะครับบอกว่า ให้ตัวแปรสุ่ม x นะครับ คือจำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 3 หรือ 4 จากการทอดลูกเต๋าเที่ยงตรง 1 ลูก 2 ครั้งนะครับ แล้วโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้หาเนี่ยก็คือ ให้เขียนแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ดังในรูปตารางครับ ข้อ 2 นะครับ จงหาค่าคาดหมาย ความแปรปรวน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่ม x ครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราก็จะให้ x เนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มที่แทนจำนวนครั้งที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม 3 หรือ 4 ครับ โดยเมื่อเราทำแบบนี้แล้วนะครับ เราจะได้ค่าตัวแปรสุ่มก็คือ 0 1 2 ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะดูความน่าจะเป็นของ ตัวแปรสุ่มต่างๆนะครับ โดยเราก็จะพิจารณา ความน่าจะเป็นเมื่อ x เท่ากับ 0 นะครับ เราจะได้ว่ามีความน่าจะเป็นเท่ากับ 16 ส่วน 36 ครับ หรือว่า 4 ส่วน 9 และเมื่อความน่าจะเป็นของ x เมื่อ x เท่ากับ 1 นะครับ จะเป็น 16 ส่วน 36 เหมือนกัน ก็คือ 4 ส่วน 9 เหมือนกันครับ ส่วนความน่าจะเป็นของเมื่อ x เนี่ยเท่ากับ 2 ก็จะเป็น 4 ส่วน 36 ครับ หรือว่า 1 ส่วน 9 นั่นเอง เมื่อเรามาแจกแจงในรูปตารางนะครับ ก็จะได้ดังนี้ครับ เมื่อ x เท่ากับ 0 ความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ 4 ส่วน 9 นะครับ เมื่อ x เท่ากับ 1 ความน่าจะเป็นก็จะเท่ากับ 4 ส่วน 9 เหมือนกัน และเมื่อ x เท่ากับ 2 ความน่าจะเป็นจะเท่ากับ 1 ส่วน 9 ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำค่าที่ได้จากตารางตรงนี้นะครับ ไปหาค่าคาดหมายของ x ครับ ซึ่งก็จะได้ดังนี้ครับ ค่าคาดหมายของ x นะครับ จะแทนด้วย จะหาได้จากสูตร mu x เท่ากับ sigma xi xi คูณ p คูณ p เมื่อคูณ px เมื่อ x เท่า xi ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็แทนค่าจากในตารางนี้นะครับ ลงมาในสูตร ก็จะได้ดังนี้ครับ แทนไปทีละตัวครับ จากอันแรกครับก็คือ x เท่ากับ 0ความน่าจะเป็นก็คือ 16 ส่วน 36 หรือ 4 ส่วน 9 ครับ ต่อไปครับก็คือแทนก้อนต่อมาก็คือเมื่อ x เท่ากับ 1 ความน่าจะเป็นก็เท่ากับ 16 ส่วน 36 หรือ 4 ส่วน 9 ครับ บวกด้วย อีกก้อนหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อ x เท่ากับ 2 นะครับ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นก็คือ 4 ส่วน 36 ครับ แล้วเมื่อคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้ค่าคาดหมายว่า เป็น2ส่วน 3 หรือ 0 ประมาณ 0.67 ครับ ค่าคาดหมายก็คือ2ส่วน 3 ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ค่าคาดหมายแล้วเนี่ย เราก็จะนำค่าคาดหมายเนี่ยไปหาค่าความแปรปรวนครับ โดยค่าความแปรปรวนเนี่ยหาได้ดังนี้ครับ โดยค่าความแปรปรวนนะครับ จะหาได้จากสูตร ซิกมากำลังสองเท่ากับ ผลรวมของ xi ลบ mu x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ คูณด้วย ค่าความน่าจะเป็น ของ x เมื่อ x เท่ากับ xi นะครับ โดย เราก็จะแทนค่าเข้าไปทีละตัวครับ ก็จะได้ดังนี้ครับ นั่นก็คือเมื่อ x เท่ากับ0 mu x หรือว่าค่าคาดหมายนะครับ ก็คือ2ส่วน3ลบกันทั้งหมดกำลังสอง คูณกับความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือ16ส่วน36อันนี้คือก้อนแรก ก้อนต่อมานะครับ ก็คือ เมื่อ x เท่ากับ1มาลบกับค่าคาดหมายคือ2ส่วน3ทั้งหมดกำลังสองนะครับ คูณกับค่าความน่าจะเป็นของ x ที่เท่ากับ1นะครับ ก็คือ16ส่วน36และก้อนสุดท้ายครับ ก็คือเมื่อ x เท่ากับ2ครับ ก็จะนำ x มาลบกับ mu x หรือว่าค่าคาดหมายนะครับ ก็คือ2ส่วน3ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็คูณด้วย ค่าความน่าจะเป็นของ x เมื่อเท่ากับ2นะครับ นั่นก็คือ4ส่วน36ครับ แล้วเมื่อเราคิดเลขออกมานะครับ เราก็จะได้ค่าความแปรปรวนเป็น4ส่วน9ครับ หรือประมาณ 0.44 ครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่โจทย์ต้องการนั่นก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่ม x ครับ ซึ่งค่าส่วนเบี่ยงเบนเนี่ยจะหาได้จากสูตรนี้ครับ เนื่องจากว่า ค่าส่วนเบี่ยงเบนเนี่ย จะเป็นรูทของค่าความแปรปรวนครับ ดังนั้น ค่าความแปรปรวนที่เราได้ก็คือ4ส่วน9ครับ หรือ 0.44 เมื่อเรามานำมาถอนรูทนะครับ เราก็จะได้2ส่วน3ครับ หรือประมาณ 0.67 ครับ ก็จบแล้วครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ขอบคุณครับ